แนะนำสับปะรดสี สิบ สายพันธุ์สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง ไปดูกันว่ามีสายพันธุ์อะไรกันบ้างครับ ต้นแรกเลยนะครับ ขอแนะนำ Neo Sun King ครับ เป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมือใหม่ ลองปลูกต้นนี้ก่อนดูนะครับ ว่าจะรอดไหม นะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ทนนะครับ ก็เอาไม้ที่เลี้ยงง่ายก่อนนะครับ ค่อยไล่ไปหายากนะครับ Neo Sun King ครับ อันดับที่หนึ่ง อันดับสองก็จะเป็น Neo Martin ครับ Neo Martin ก็เป็นไม้แดดร้อยนะครับ ตั้งไว้ที่กลางแจ้งได้สบายเลยนะครับ มือใหม่ลองเลี้ยงดูนะครับ นี่ก็มี สีสันที่สวยงามเช่นกันนะครับสำหรับ Neo Martin ครับ สามก็จะเป็น Neo Fireball ครับ อันนี้เป็นไม้ยอดฮิตเลยนะครับ นิยมเลี้ยงไว้เกาะ ต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ Neo Fireball ครับ สีก็จะออกโทนแดงๆอย่างนี้นะครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็น เอ อี ซี Blanchetiana ครับ เอ อี ซี Blanchetiana Yellow ครับ สีเหลืองแบบนี้นะครับ ทนแดด สีสันสวยงามนะครับ อันดับที่ห้าก็จะเป็น Neo Pink on the Inside ครับ Pink on the Inside อันนี้ต้นเต็มฟอร์มแล้วนะครับ ก็จะ ขอบใบนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีเขียวนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูสมชื่อนะครับ Pink on the Inside หมายถึงสีชมพูอยู่ข้างในนะครับ อันดับที่หกก็จะเป็น Neo Pink Debbie ครับ ไม้ไฮบริดสีชมพูนะครับ ไม้สีชมพูเนี่ยครับ Neo Pink Debbie ครับ สวยงามนะครับ อันดับที่เจ็ดก็จะเป็น Neo Voodoo Doll ครับ เป็นไม้สีม่วงนะครับ สวยงาม อันนี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับ Neo Voodoo Doll ครับ ไม้สีม่วงอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่สีสันสวยงามที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือ Neo Purple Star ครับ Neo Purple Star นี่ครับ สีม่วงมาเต็มเลยนะครับ อันดับที่เก้า Neo Orange Glow ครับ เป็นไม้สีส้มครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ในร่มลำไรครับ Neo Orange Glow ครับ และอันดับที่สิบก็จะเป็น Neo Piccolo นะครับ เป็นไม้สีชมพูนะครับ นิยมเกาะตอนะครับ อันนี้ก็อยู่บนตอไม้นะครับ Neo Piccolo ครับ ที่เพื่อนๆได้ชมไปนั้นนะครับ ก็เป็นสับปะรดสี สิบ ชนิดนะครับ ที่ขอแนะนำให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเลี้ยงนะครับ ซึ่งก็เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ให้สีสันที่สวยงาม เร็วนะครับ ก็ด้วยประสบการณ์ที่เลี้ยงมาหลายปีก็เลยอยากแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ลองหามาเลี้ยงไว้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ